เอาละครับ สวัสดีครับ <laughs> เจอกันอีกแล้วครับสำหรับนายแทนนะครับ อ่า หลังเลิกงานก็เหมือนเดิมครับทำกับข้าวกินนะครับ แล้วก็เมื่อวานก็ <coughs> จัดหนักเมนู เอ่อ เผ็ดร้อนไปแล้ว วันนี้ก็เลยอยากจะทำเมนูเบาๆ นะครับ วันนี้อยากจะทำเมนู ต้ม กระดูกหมูต้มฟักนะครับ แล้วก็ใส่ มะระไปด้วยนะครับ มะระที่เหลือจาก จากการเก็บไว้ตั้งแต่กุ้งแช่น้ำปลาเนี่ย <laughs> เริ่มเลยแล้วกันนะครับ สไตล์ผมนะ เป็นเป็น สิ่งที่ผม ทำกินกับ ที่บ้านนะครับ อันดับแรกคือใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็ตามด้วยสามเกลอ เอาละ ทีนี้ก็ผัดสามเกลอ สามเกลอนี่ก็คือ รากผักชี กระเทียม พริกไทยนะครับ ในปริมาณที่ สมดุลกันนะครับ พอผัด <coughs> สามเกลอให้หอมก่อนเนี่ย สไตล์ที่คุณแม่คุณอาทองย้อยผมทำนะครับ ต้องยอมรับว่า เขาก็ ทำให้ผมกินมาตั้งแต่เด็กอะเนาะ แต่ว่าเขาทำแบบนี้อะครับ หลายสิ่งแล้วก็ ผมก็จำได้แล้วก็บางอย่างก็ โทรถามพี่สาวนะครับ พี่สาวคนโต <laughs> แล้วก็ตามด้วย กระดูกหมู นะครับ คุณแม่ผมก็จะผัดกระดูกหมูก่อนนะครับ เขา เขาบอกว่ามันจะมีกลิ่นที่หอมกว่า ผมก็เชื่อเขาอะครับ เพราะว่า เขาทำให้เรากินนี่ <laughs> และอร่อยด้วย ใส่น้ำลงไปนิดได้ครับ กัน กัน อ่า กระทะจะไหม้ เพราะแม่เขาจะผัดจน เอ่อ กระดูกหมูเนี่ยสุกหมดเลยนะครับ แล้วก็ทีนี้เวลากัดกระดูกหมูไปนะ วันนี้ผมใช้กระดูกทั้งกระดูกแก่แล้วก็กระดูกอ่อนนะครับ พอกัด ไปเจอกระดูกหมูอ่ะ กลิ่นของสามเกลออ่ะมันหอมมาก ผมก็เลยใช้สูตรนี้มาตลอดในการทำกินนะครับ อืมเยอะมากอ่ะ อ่าแล้วทีนี้ขอเวลาผัดสักครู่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับพอผัดจน หมูสุกตึงแบบนี้นะครับกระดูกหมูนะครับ ก็ ผมคำนวณแล้วบอกอ่าคิดว่าในกระทะเนี่ยครับ คงจะ รับปริมาณของฟักกับ อ่ามะระไม่ไหวผมก็เลยขอ ขอเปลี่ยนนะครับเพราะว่าต้องตุ๋น เคี่ยวใน <coughs> ใช้เวลานานมากเลย อ่ากว่ากระดูกเขาก็จะ นุ่มแล้วก็ร่อนนะครับ ไม่ต่ำกว่า สี่สิบนาทีแน่นอน งั้นเดี๋ยวผมขอย้ายเตาก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ เอาละครับหลังจากที่การย้ายเตาแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะใช้เตา induction แล้วนะเพราะว่ามันต้องตุ๋นนาน นะครับสิ่งที่กันเปื้อนของผมก็คือกระดาษทิชชู่นะครับ แล้วก็วางไปนะครับ อ่าแล้วก็วางไปแบบนี้นะฮะ เตา induction ไม่ไม่มีปฏิกิริยาอะไรกับทิชชู่นะครับ ก็เลยเริ่มเลย หลังจากที่เปลี่ยนจากเตาไฟฟ้าแล้วก็ทีนี้ก็เติมน้ำ ติดไฟ นะครับใช้ไฟ สูงสุดก่อนเลยครับ ใส่ปริมาณน้ำ ใส่ครึ่งหม้อเลยครับเพราะว่าวันนี้ผม ใส่เพื่อ จะต้มฟักนะครับ วันนี้ฟักที่ได้ต้องยอมรับว่าผิดหวังนิดหน่อยเป็น ผมหาฟักแก่ไม่เจอก็ได้เป็นฟักอ่อนนะครับ แต่ไม่เป็นไรฮะ โอเค อันนี้ก็คือจะได้ ต้มไม่นาน <laughs> เอาแล้วนะครับทีนี้ก็คือติดไฟแล้วนะครับ การปูพื้นฐานรสชาติเริ่มต้นของผมก็คือเกลือนะครับ อ่าประมาณนี้นะฮะ เกลือก่อน แล้วก็ตัวช่วยก็คือ คนอร์ก้อนรสหมู <laughs> ทำเมนูหมูก็ต้องใส่รสหมูใช่ไหมครับ <laughs> ถ้าไม่ใส่รสไก่ก็ ก็อร่อยดี <laughs> ใช้ได้ฮะ คนเราอย่า <laughs> ขอให้น้ำซุปกลมกล่อมอะครับ จะได้ ใส่ไปหนึ่งก้อน ง่าย แล้วทีนี้ครับ เครื่องปรุงเนี่ยจะยังไม่ปรุงนะครับ เครื่องปรุงไม่ยากหรอกครับ แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ต้องตั้งน้ำให้เขาเดือดก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีฟองดำๆจาก ซี่โครงหมูออกมา แล้วเราต้องช้อนฟองออกทิ้ง อย่าเพิ่งปรุงตอนนี้นะครับ งั้นผมขอเวลาให้เขาเดือดก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนปรุงกันนะครับ สวัสดีครับ เอาละครับ ทีนี้ครับ ต่อเลยนะครับ <laughs> พอน้ำเดือดแล้วอย่างไงครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีฟองอย่างที่ผมบอกนะครับ ทีนี้ครับ อ่า ก็ตักฟองออก ฟองพวกนี้ทำให้ อ่ารสชาติเสียแล้วก็ อ่า ไม่สวยงาม น้ำขุ่น ฟองพวกนี้ก็มาจาก คราบเลือดอยู่ในกระดูกของซี่โครงหมูแหละครับ คนที่ทำอาหารน่ะ <laughs> จริงๆเขารู้นะ <laughs> แต่นี่คือคือก็ ก็เป็นการพูดกันนะครับ บอกกันนะครับ ออกให้หมดเลยฮะ อืม เอาละ พอช้อนออกแล้วนะครับ ช้อนฟองออกหมดแล้ว ทีนี้ก็เริ่ม ปรุงได้ละ นี่นะ เราเสียงดัง ทีนี้ชิมรสชาติจากพื้นฐานของ เกลือกับซุปก้อนของเราก่อนที่เราปรุงไป อืม แล้วก็ทีนี้ตามด้วย เห็ดหอมนะครับ แช่น้ำแล้วก็เห็ดหอมที่แช่น้ำเนี่ย ก็คือก่อนจะแช่ก็คือล้างก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ไปทั้งหมดเลย ทั้งน้ำที่แช่ แล้วก็ปรุง เริ่มต้นด้วย ฝาหลุดจนได้ ซีอิ๊วขาว นะครับ นี่เพิ่มความเค็มความหอม ตามด้วยซอสปรุงรสแม็กกี้ เท่าๆกันไปเลย นะครับ แล้วก็ น้ำมันหอย สักนิดนึงก็พอ ไม่อยากใส่เยอะนะครับ น้ำมันหอยมันจะทำให้น้ำ ค่อนข้างเข้มข้นไปหน่อย เอาแค่สัก ช้อนโต๊ะ หนึ่งนะครับ เอาละ ทีนี้ล่ะครับ <laughs> <laughs> ทีนี้แหละครับ <laughs> ถึงขั้นตอนการ รอละ <laughs> เพราะว่าช่วง ช่วงนี้ครับ ความหนาวเย็นเริ่มเข้ามาแล้วเนี่ย พวกอาหารประเภท น้ำซุปแบบนี้ครับ มันจะช่วยให้เราซด ได้คล่องคอมากยิ่งขึ้นนะครับ อืม อีกนิดนึง พอใช้งานหนักฝาหลุดเลยครับ <laughs> และที่นี้ครับฟักที่ได้มันฟักอ่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องตุ๋น กระดูกหมูให้เขาร่อน ร่อนเปื่อยหรือเปื่อยร่อนก่อนนะครับแล้ว ค่อยใส่ฟักสักสิบนาทีก็ได้รับประทานแล้วครับ งั้นผมขอตุ๋นก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะ เอาละครับ ทีนี้ครับ ถึงเวลาที่ผมตุ๋นเขาไว้ประมาณ สามสิบนาทีแล้ว โอ้โห สุดยอด นะครับ ทีนี้ครับ กระดูกหมูกับเห็ดหอมที่เราตุ๋นไว้รวมกันนะครับ ได้ที่แล้ว ชิมก่อน <coughs> แม่ร้อน ว้าว เป็นรสชาติที่เราชอบ อืม ทีนี้ครับ ก็ถึงขั้นตอนการใส่มะระแล้วนะครับ ก็หย่อนเลยฮะ มะระมะระเอ้ย <laughs> มะระกับ ฟักนะครับ วันนี้ผมได้ฟัก อ่อนนะ ไม่ใช่ฟักแก่ แล้วก็เติมมะระไปด้วยที่เหลือใช้หมด <laughs> นะครับ วันนี้น้ำซุปหม้อนี้ผมไม่ได้เติมความหวานเลยนะครับ เพราะ ผมความรู้สึกว่าอยากจะ กินแบบหอมๆนะครับ ไม่เอาความหวานมาก นอกจาก ความหวานของกระดูกหมูนะครับ เอาละ ทีนี้ครับก็ตุ๋นต่อไปอีกนิดนึงนะครับ เมนูนี้ครับ ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดทำออกมาเนี่ยรับรอง กินได้ข้ามคืนเลย <laughs> กินได้ทั้งวัน เดี๋ยวผมขอ อ่า รอให้ฟักกับมะระสุกก่อนนะครับ เดี๋ยวมาจัดจานให้ดูนะครับ แป๊บนึงนะครับ เอาละครับ <coughs> หลังจากที่เราใส่ ฟักกับมะระลงไปในหม้อนะครับ แล้วก็ทิ้งเวลาให้เขา ตุ๋นไปต่ออีกสักพักหนึ่ง มาเช็คกันนะครับ โอเค ฟัก เรียบร้อย แล้วก็ โอ้ perfect นะครับ ชิมน้ำ ว้าว ลงตัว เอาละครับ ทุกคนหิวกันแล้วครับ งั้นผมพอละ ปิดไฟ จัดจาน ตักเสิร์ฟ นะครับผม เตา induction เนี่ยครับ เขา ช่วยเราได้ในการตุ๋นนะฮะ เพราะว่าคุมไฟง่าย แล้วเวลาทำงานของเขาประมาณ สองชั่วโมง นะครับ อุ๊ย เอาใหม่ ลืมไป ผักชี เด็ดลงไปเลยครับ ตอนน้ำน้ำซุปร้อนๆนี่นะครับ ผมมีความรู้สึกว่ามันช่วยให้กลิ่นหอมมากยิ่งขึ้น ทำให้ ถ้วยเนี้ย ทั้ง กลมกล่อมและก็หอม <laughs> เป็นเมนูที่เหมาะกับ ช่วงอากาศเย็นๆนะครับ อากาศเย็นๆบ้านเราก็เริ่มเข้ามาแล้วครับผม กินของร้อนๆซดให้คล่องคอ นะครับผม แล้วก็สดชื่นดีฮะ <laughs> และที่สำคัญนะ กินได้หลายมื้อเลยนะฮะเนี่ย โอ้โห หอมมากอะ ไม่อยากจะพูดคำไหนแล้วเนี่ย มันหอมจริง อ่าละครับ ทีนี้ก็สไตล์เดิม โรย กระเทียมที่เราเจียวเตรียมไว้นะครับ กระเทียมนี่อยากให้เจียวกันเองนะฮะ เพราะว่ามันจะหอมมาก ใส่อะไรก็อร่อยนะครับ อือหือ แล้วก็ตามด้วย พริกไทยของไร่ทิพย์เหมือนเดิมนิดหน่อย เพื่อความหอม วันนี้น้ำซุปที่ผมทำเนี่ย ไม่ใช่น้ำซุปใสๆนะ เพราะว่าผมเอากระเทียม พริกไทยรากผักชีสามเกลอไปผัดก่อน มันจะได้สีประมาณนี้นะครับ อ่าละครับ ได้แล้วครับ มื้อเย็นวันนี้ใช้เวลานานหน่อยเกือบชั่วโมงเนี่ย <laughs> แต่ว่ารสชาติเนี่ย ประทับใจทุกคนแน่นอนนะครับ ถ้ามีเวลาว่าง แล้วก็สะดวกพอก็ทำเมนู แบบนี้กินนะครับ งั้นสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวทานข้าวก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม สวัสดีครับผม